สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เฮามากินเมี่ยงกันเด้อค่ะเด้อมีทั้งบักปาง บักมี่อ่อน บักมี่หรือขนุนเนาะ มะปรางจากที่มันเปรี้ยวเฮาไว้โดนมันก็หวานน่ะตอนนี้มันหวานแล้วนี่ลูกก้นแดงๆนี่หวานนะ แล้วเฮาก็สิมีทั้ง บองปลาแดก ฝีมือแม่ยายนาง เนาะ อันนี้ก็สิแจ่วกินกับบักปางใส่กะปิไปนำ ใส่กะขัวใส่น้ำตาล
อ่ามันเห็นมึงอยู่บ่บนมึงบอลมั่งนัง เห็นบ่บ่อย เห็น
เห็นอยู่
มาเด้อมาเด้อมาเด้อบาดนี้ อืม ผสมเลยจากที่มันสมผสมเลยเนี่ยเพราะว่ามันสุกเทีย อยากสมอยู่ใส่บุแมซี่นั่นก็ได้
อืม
เงือดไหล
ตัวบนตัวบนตุ้ยตุ้ยแล้วก็มาไกลๆกล้องนะ
บ่สมบ่สม มึงกินเบิดสามหน่วยแล้ว
เนี่ยมามาไกลๆกล้องได้ไหม
อมเปรี้ยวอมหวาน
เออโอเค
อืม อืม
แซ่บบ่ครับ
แบบแบบ
นู่นเรื่อง
อืม
ครับครับ
เนี่ยปากอัดทิปอยู่โอ๊ย อืม
ยายนั่งหวานบ่
หวาน
หวาน
ถามว่ามันหวานคักคักบ่มันก็บ่หวานคักแต่ว่ามัน
มันอมเปรี้ยวอมหวานมันแซ่บแล้ว
อมเปรี้ยวอมหวานมันแซ่บ บานนี้ก็สินี่เด้อ บักมี่กับปลาแดกบอง อืม อ่า
นี่บักสมอ
จบถ่ายแล้ว อืม อืม มาเด้อมาเด้อเปรี้ยวกันไหน
โอ้ยกูบ่อยากจำแก้วเด้อเสียดายบักขาม
อืม เป็นยาระบายอย่างดีเด้อพี่น้อง กินแล้วบ่ได้ขี้อะไรเด้กินแล้วมันมันทายง่ายซื่อๆ อันนี้เฮาบักมี่เห็นบ่ มันตัดกับของเปรี้ยวนิดนึงมันจังบ่ฝาดแห้ง อันนี้ เอามาใกล้ๆกันเห็นแล้ว หลุดมือนี่คือสิคักเนาะ อืม
หลายก็เปิด
อืม ต้องหลัง
ในถ้วยนี่คือหยังครับในถ้วย
ก็อยากบอง ถุ่มพัก ของฝาดมันต้องคู่กับของเปรี้ยว อันนี้ก็ แก้วขันผู้ใดบ่มักปลาแดกบองสิบ่ใช่ปลาแดกอันนี้บ่ใช่ปลาแดกนะ ต้องเตรียมป่า ไป คำอย่างจะมีบักความเปียกแค่กับบักหมี่บักหมี่มันฝาด บักปังต้นของเจ้าของ เป็นมาพร้อมกัน อืมแซ่บ แซ่บบักนายไพ่ เมื่อกล่องไปน้ำเมื่อกินไปลาจะกวด เมื่อกล่องเอาแก้วมาน้ำเนื้อลูกได้สามใบเด้อ
ไปเด้อไปเด้อ
ครับผม อืม คือกันละกับกินตำอย่างกันนี้มันต้องเพราะมันต้องแก่นนะ ตำกล้วยเนาะ อันนี้คือตำคือเหมี่ยงบักมี่
คือบ่หันหน้าสักกล้องนั่น เขาถ่าย
อืม
มันทายมันสิเดียวเห็นทงฟางว่าบน
เห็น
เห็นเนาะ
เมื่อก่อนเขาเห็นแห้ง
คันนั้นว่ากินเปียกมันสิแซ่บ ดีมันสิบ่สม นี่มันสมน้ำเปียก
อืม
คล้ายๆมะม่วงน้อย
ผู้ใดอยากกินก็มาเลยค่ะเด้อ
บ่ลง
ช่วงนี้บักปางมันมีทั้งสุกทั้งอ่อนทั้งแก่
เพิ่มเป็นดอก
หน่วยสุกมันก็ยังบ่หลายนี่อันนี้ล้างขึ้นเนาะ เป็นไดมา ตอนนี้บักปางกำลังอ่อนอยู่ ประมาณปลายเดือนมีนา สุกเต็ม
ไม่ เมษา
ปลายเดือนมีนาเนี่ยมาเลย
มันต้องสุก
อันนี้หน่วยดิบ หน่วยดิบสุดยอด ตะลิงปิงว่าเปรี้ยวแล้ว
ของอ่อน เปรี้ยวกว่า
คำหน่อยว่าเปรี้ยวแล้ว
เอาใส่ต้มซะย่ำเนาะ
มาลองบักปางดิบแล้วพอไหมพี่น้อง อืม มันต้องมีทองวะมันก็อยากสุก
เอาใส่ต้ม เอาใส่ต้มเนาะ
ใช่
มีท้องปวดฉี่นะ
มันต้องมีทอง
เอาบอกจบแน่บอกจบแน่เลยเด้อ
อืม
หรือว่าจะเปิดไปเรื่อยๆเลยบ่
อืม ให้มันพ่อจะหาหน้าที่กันละ
นี่หาหน้าที่กว่าเลย
อืม อืม
เห็นบ่เนี่ยเห็นหมากฟางบ่
โอ้ที่เสีย
ใส่ถุงหมากฟางวันนี้บ่
อืม
โอ้ยกระจกหน้าจอกระจกเนาะ กระจกหน้าจอกระจกมันแตก เบ้ยกูแซ่บกูบ่อยากจำแก้ว
อืม
กูบ่อยากจำแก้วเนี่ย
แต่เบิ่งไม่ยายเด้อบัด
กูบ่อยากกำแจวว่าซั่นเด้อ
มันผู้ใดไปหามเจ้าผู้ใด
อืม
อืม
เมื่อออกทีวีแบบนี้
หวานบ่ยาย
หวาน
หวาน
หวานจ่วยจ่วยนะพี่ตัวไหนงามๆขอนำนะ
ขึ้นอีกแล้วล่ะ
มื้ออื่นนะ
มืออื่นมืออื่นมืออื่น
คืนมื้อนี้นะขึ้นบดนะ
บ่พอแล้วมืออื่นยังเขาว่าขึ้น
ไอ้ไอ้ไอ้มันเบิดก่อน เอาสิมาขึ้นเอาอยู่
ปิดไปโหลดเพราะแล้วนะ
โอเค คลิปนี้ เอาไว้จะมีก่อนนะคะเด้อ
กินสู้บักสั้นกินบ่
ขอบคุณผู้รับชมด้วยค่ะ
บอย กินสู้บักสั้นกินบ่ มันกินเป็นบ่